อันนี้น้องก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ช่าง ก็เห็นว่าน้องเป็นผิวหนังมานะคะ นี่ ก็เลยอาบน้ำด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรนะคะ ลด ผิวหนังนะคะ ลดแผลลดอะไรอย่างนี้นะ น้องมาเยอะเหมือนกันนะ ผิวหนังน้องเนี่ย แล้วก็มีเริ่มมีกลิ่นแล้วนะคะ ผิวหนังน้อง พี่ช่างก็จะฉีดยาไปให้ด้วยนะ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะคะ น้องหมาชาวชาวสองตัวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะ น่ารักมาก
พี่ช่างกำลังแต่งขนเท้าครับ แล้วก็ขนหูนะครับ ให้กับน้องเชาเชาสองตัวนี้นะ เพื่อลดความอับชื้น จะได้ไม่มีกลิ่นอับ แล้วก็ไม่สะสมสิ่งสกปรกด้วยนะครับ นี้จะได้ขนรอบๆหูนะครับ ถ้ามีมากมันจะทำให้เกิดการสะสมความอับชื้น แล้วก็สิ่งสกปรกทำให้รักษาความสะอาดก็ยากนะครับ พี่ช่างก็จะตัดขนบริเวณหูให้ด้วยนะครับ นี่ให้เห็นครับ ถ้ามีเยอะๆในเวลาอาบน้ำมันอาจจะเป็นสาเหตุของการที่น้ำเข้าไปในช่องหูได้ด้วยนะครับ พี่ช่างก็จะตัดแต่งบริเวณใบหูให้นะครับ ก็ขนท้องนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ฉี่ ติดเวลาที่น้องฉี่นะครับ มันจะได้ไม่มีน้ำฉี่เลอะเทอะอยู่ตรงบริเวณท้องของน้องนะครับ รวมทั้งบริเวณก้นด้วย พี่ช่างก็จะตัดแต่งให้นะครับ ไม่ให้มีอึติดขนนะครับ เวลาที่น้องอึมันจะได้ไม่เปื้อนก้นนะครับ แล้วก็ทำการสางขนให้ พี่ช่างจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนัง แล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ